มีงบไม่เกิน ห้าพัน บาท แต่อยากได้มือถือแรงๆ แต่ขอราคาไม่เกินนี้จริงๆ จะมีตัวเลือกไหนบ้าง ตัวไหนแรงสุด ตัวไหนคุ้มสุด และตัวไหนเหมาะกับสายเกมมากที่สุด วันนี้ก็จัดให้ครับผมกับการแนะนำ สี่ อันดับมือถือที่เหมาะกับสายเกมในงบประมาณ สี่ถึงห้าพัน จะซื้อตัวไหนดี เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันดับที่ สี่ ของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นตัวที่ผมแนะนำบ่อยมากๆ อย่าง Samsung Galaxy เอ สิบหก ห้าจี ปัจจุบันเริ่มต้นที่ราคาประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท ความเจ๋งของเขาก็คือได้จอคุณภาพดีอย่าง Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus และได้ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็อัปเดตได้ถึง Android ยี่สิบ เลยใช้งานกันยาวๆ ในส่วนความแรงจะมากับ ซี พี ยู MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย อาจจะเทียบกับตัวแพงกว่าไม่ได้ แต่ในราคานี้ถือว่าแรงมากๆ เพียงพอกับการใช้งาน และเล่นเกมกราฟิกกลางๆ สบายๆ แน่นอน ตัวเริ่มต้นจะได้แรม สี่ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็สูงสุดที่แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก ถ้าความจำไม่พอใช้งานก็ยังเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ ให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัว ตัวหลักจะเป็น ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide ห้า ล้าน แล้วก็ Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าจะเป็น สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนนิ้วที่ปุ่ม Power จุดเด่นของเขาก็คือรองรับ ห้าจี ทนน้ำ ไอ พี ห้าสี่ และแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ ถ้าชอบ Samsung อยากได้จอสวย มีความปลอดภัยสูง มีฟีเจอร์บล็อกแอปมิจฉาชีพ คุณภาพกล้องค่อนข้างดี ให้ฟีเจอร์มาค่อนข้างครบ และเน้นความแรง ความลื่น เน้นเล่นเกม กับอยากได้มือถือ ห้าจี ในราคาประหยัด ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรพิจารณามากๆเลย ไปต่อกันเลยนะครับ กับอันดับที่ สาม ของเราอย่าง Nubia Neo สาม สี่จี ก็เป็นมือถือสเปคแรงที่เอาใจสายเกมในราคาประหยัด เพราะหาซื้อได้ในราคาประมาณ ห้าพัน บาท แถมบางร้านก็ยังลดเหลือแค่ สี่พันห้าร้อย บาท มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็มากับ Android สิบห้า ซี พี ยู จะเป็น Unisoc ที แปดพันหนึ่งร้อย อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็ถือว่าค่อนข้างแรงถ้าเทียบกับราคาค่าตัว ได้แรม แปด กิก ได้ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ มีกล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน และกล้องวัดระยะจะเป็น สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วที่ปุ่ม Power จุดเด่นหลักๆของเขาก็คือมีปุ่ม Shoulder Trigger ที่สามารถตั้งค่าให้เป็นปุ่ม แอล อาร์ ในขณะที่เล่นเกม แถมยังมีลำโพง สอง ตัว ทนน้ำ ไอ พี ห้าสี่ ได้แบต หกพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ รองรับการชาร์จแบบบายพาส แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่รองรับ ห้าจี ถ้าไม่ได้สนใจ ห้าจี ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นจอ AMOLED ไม่ได้ตั้งธงว่าต้องแรงที่สุดในราคานี้ ความแรงเอาเป็นอันดับ สอง ก็ได้ แต่ขอดีไซน์แบบเกมเมอร์หน่อย มีไฟ อาร์ จี บี มีปุ่ม แอล อาร์ มีฟีเจอร์ support การเล่นเกมดีๆ และสามารถชาร์จแบตไปพร้อมกับการเล่นเกมได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะเสื่อม ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย อันดับที่สองนะครับจะเป็น Infinix Hot หกสิบ Pro ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เคยแนะนำไปในคลิปก่อนๆ เพราะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทั้งใหม่ทั้งสวยแล้วก็คุ้มค่ามากๆ ในราคาเริ่มต้นแค่ ห้าพันสามร้อย บาท แต่บางร้านเขาก็ขาย สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลายๆคนที่ไม่รู้จักไม่เคยดู อาจจะอยากรู้แล้วว่ามันคุ้มค่ายังไง เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็ไปดูพร้อมกันได้เลย โดยจะมากับหน้าจอ AMOLED ที่คุณภาพสูงมากๆ มีขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น หนึ่งจุด ห้า เค ได้ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แถมยังให้ความสว่างมาสูงถึง สี่พันห้าร้อย นิต แล้วก็ Android เป็นเวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู ก็จะเป็นตัวใหม่อย่าง MediaTek Helio จี สองร้อย ความแรงก็จะใกล้เคียงกับ จี หนึ่งร้อย แล้วก็ Dimensity หกพันสามร้อย ถือว่าไม่ได้ห่างกันมาก แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ แต่เกมกราฟิกกลางๆ หรือว่าใช้งานเล่นโซเชียลทั่วไป ก็ถือว่าสบายๆเล่นได้แน่นอน เริ่มต้นที่ แรม แปด ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ไปสูงสุดที่ แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก และสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ มีกล้องหลังคู่ ตัวหลักจะเป็น ห้าสิบ ล้าน ตัวที่สองเป็นกล้อง เอ ไอ ถ้าอยากถ่ายภาพคนสวยๆ ผมว่ารุ่นนี้ทำได้ดีกว่าตัวอื่น แต่โดยรวมผมก็ยังชอบกล้องของ Samsung เอ สิบหก มากกว่า ส่วนกล้องหน้าเขาจะให้ความละเอียดมาที่ สิบสาม ล้าน มีทั้งระบบสแกนใบหน้า แต่ว่าจุดที่น่าตกใจมากๆก็คือได้สแกนนิ้วใต้หน้าจอในราคานี้ด้วย แถมยังมีลำโพง สอง ตัว ทนน้ำ ไอ พี หกสี่ แบต ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ถ้าเป็นผมในเวอร์ชั่นที่ไม่ค่อยรู้เรื่องมือถือสักเท่าไหร่ แต่กำเงินไปร้านประมาณ ห้าพัน บาท ยังไงผมคิดว่าน่าจะหยิบรุ่นนี้แน่นอน เพราะแค่การดีไซน์ก็กินขาดทุกรุ่นเลย การดีไซน์ด้านหลังส่วนตัวผมอาจจะธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบโดดเด่นอะไร แต่จุดที่กินขาดรุ่นอื่น ก็คือตัวเครื่องบางแค่ หกจุดหก มิล น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม แล้วก็ถ้าดูขอบจอดีๆ จะเห็นว่าขอบจอมันบางกว่าทุกตัวที่เอามาแนะนำเลย ส่วนตัวก็คือโดนตกไปตั้งแต่การดีไซน์ แต่ว่าในด้านสเปคเขาก็ไม่แพ้ตัวไหนเหมือนกัน หลักๆก็คือได้จอที่ดีกว่าตัวอื่น ได้ชาร์จไวกว่า ได้ลำโพงคู่ และ ซี พี ยู ก็แรงใช้ได้ไม่แพ้ตัวไหนเลย และแล้วนะครับเราก็มาถึงจนได้สำหรับอันดับที่หนึ่งของเราอย่าง Tecno Pova หก Neo ก็เป็นมือถือสเปคแรงดีไซน์เกมเมอร์อีกแล้วนะครับจากทาง Tecno ที่ปัจจุบันมีราคา สี่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่บางร้านก็ดันลดเหลือ สี่พันห้าร้อย บาท มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็มากับ Android สิบสี่ ปัจจุบันยังไม่มีข่าวคราวถึงการอัปเดต Android สิบห้า เลย ผมว่าน่าจะจบที่ Android สิบสี่ เนี่ยแหละ ในส่วน ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Ultimate อาจจะไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุด แต่ก็มีความแรงใกล้เคียงกับ Samsung เอ สิบหก แล้วก็ Infinix Hot หกสิบ Pro เกม Free Fire หรือว่า อาร์ โอ วี แล้วก็ใช้งานทั่วๆไป ยังไงก็มีความลื่นไหลที่เพียงพอแน่นอน ตัวที่เอามาแนะนำในปัจจุบันจะเป็น แรม แปด กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ กล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน และกล้อง เอ ไอ กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า ระบบสแกนนิ้วอยู่ที่ปุ่ม Power ทนละอองน้ำ ไอ พี ห้าสิบสาม ได้ลำโพงมา สอง ตัว ให้แบตมาเยอะมากๆถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ อาจจะเปิดตัวมานานหน่อย แล้วก็ได้ Android สิบสี่ แต่ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งตัวตึงที่เหมาะกับสายเกม ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู ที่ค่อนข้างแรง แบตก็เยอะกว่าตัวอื่น ได้ลำโพงคู่ ได้ความจำเยอะกว่าตัวอื่นที่เอามาแนะนำ นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องการดีไซน์ที่ดูแล้วก็น่าจะเหมาะกับเกมเมอร์มากๆเลย แต่ก็แอบเสียดายนิดๆ ที่เขาให้การดีไซน์แบบเกมเมอร์มา แต่ว่าไม่ได้ใส่ฟังก์ชันเสริม หรือฟีเจอร์เสริมอะไรที่มันจะ support สายเกมได้ดีๆ ไม่เหมือนกับตัว Nubia Neo สาม สี่ จี ชอบรุ่นไหนสนใจรุ่นไหน อยากได้แบบไหนก็อยู่ที่การใช้งานแล้วก็การดีไซน์ที่เข้าตาแล้วกัน อยากได้รุ่นไหนก็ไปหาดูตามห้างหรือว่าศูนย์ใกล้บ้าน แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดู อยากสั่งออนไลน์ หรือว่าอยากได้ราคาตามที่เอามาแนะนำก็สั่งผ่านตะกร้าที่ปักไว้ให้หรือว่าสั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันครับ สวัสดีครับ